안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ที่พิเศษสุดๆในวันนี้นะครับผมเป็นการมาถึงของตัวละครประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับผมซึ่งมีศักดิ์มีศรีเป็นถึงพี่ชายของตัวละครประจำเดือนที่แล้วเราก็ไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าหน้าตาของพี่เขานั้นจะน่ารักแค่ไหนกันสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่า ซิริอุสนะครับผมพี่ชายสไปก้านั่นเอง ความสามารถของพี่ซิริอุสนี้นะครับผมก็จะเป็นในแนวสาย victory จ๋าๆเลยนะครับผมไม่สามารถล้มได้เลยสักกับความสามารถเดียวเนาะความสามารถแรกนะครับผมก็คือเมื่อเริ่มต้น turn ของพี่เขานะครับผมมีโอกาส 95% นะครับผมที่จะเสกดวงดาวราจักรนะครับผมไปยังพื้นที่บล็อกใดก็ได้นะครับผมและดวงดาวนี้นะครับผมมันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า 1 ช่องนะครับผมเมื่อเราทอยลูกเต๋าจบ 1 ครั้งนะครับผมดวงดาวนี้ถ้าเกิดว่าเคลื่อนที่ไปยังเมืองของเราที่ไม่ใช่แลนด์มาร์คนะครับผมก็จะอัปเกรดพื้นที่นั้นให้กลายเป็นแลนด์มาร์คถ้าเกิดว่าเคลื่อนที่ไปยังเมืองของศัตรูนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนให้เมืองนั้นกลายเป็นเมืองที่ไม่มีสีนะครับผมเมืองที่ไม่มีสีนี้ถ้าเกิดว่าใครมาตกนะครับผมก็จะถูกยึดเป็นเมืองของเขาไปเลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเคลื่อนที่ไปยังเมืองที่ไม่มีสีอยู่แล้วนั้นก็จะเปลี่ยนเมืองนั้นให้กลายเป็นเมืองของเรา ซึ่งข้อดีของราชาจักรนี้นะครับผมก็คือเราสามารถเสกเขาได้สูงสุด 2 อัน ถ้าเกิดว่าจะแสดงศักยภาพของเขาให้ได้มากที่สุดนะครับผมคือเราจะต้องวางต่อกัน 2 อันติดกัน ก็คือเคลื่อน 1 ครั้งปุ๊บอันแรกเปลี่ยนให้กลายเป็นเมืองไม่มีสี อันที่2ก็คือเปลี่ยนให้กลายเป็นเมืองของเราเลย อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ตัวพี่เขาก็น่าจะเป็นตัวที่ต้องทอยเยอะเพื่อที่จะ victory แหละเนาะแต่ปัญหาก็อยู่ที่ว่า มันไม่ได้อัปเกรดเมืองให้มันไม่ได้ซื้อเมืองให้เราอะคือเราจะต้องมีเมืองอยู่แล้ว ดังนั้นพี่เขาก็ต้อง วิ่งไปซื้อเมืองเอง เยอะมากนะครับผมประมาณนั้นนะครับความสามารถต่อไปของพี่เขานะครับผมก็จะเป็นความสามารถในการ 80% นะครับผมเลือกทอยด้านหน้าด้านหลังนะครับผมพร้อมกับเดินไปในระยะที่ทอยได้นะครับผมเดินไปในระยะก็จะเหมือนกับ costume ของสไปก้าเลยนะครับผมดัก warp ไม่สามารถดักได้ แต่จุด stop ป้าย stop ดักได้นะครับผมอันนี้ก็ระวังไปด้วยก็แล้วกัน ความสามารถต่อไปของพี่เขาก็จะเป็นความสามารถในการก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส 60% เนาะเลือกไปยังพื้นที่ด้านหน้าด้านหลัง 5 ช่องนะครับผมบวกอีก 15% เมื่อไม่แสดงผล แล้วก็มีความสามารถในการป้องกัน debuff นะครับผม 70% เนาะแล้วก็ป้องกันการโจรกรรม marble นะครับผมอีก 80% ส่วนจี้วงพี่เขานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบใหม่แบบสับเลยนะครับผมตัวละครสายวิกต้องการความสามารถนี้มากก็คือเมื่อเราถูกขังกรงนะครับผมมีโอกาส 95% เนาะที่จะปล่อยออกมาจากกรงนะครับผมแสดงผล 2 ครั้งดังนั้นถ้าเกิดว่าพี่เขาโดนแจ้งเตือน victory ปุ๊บนะครับผมพี่เขาก็จะหลุดออกมาได้ไหมนี่ก็ต้องโปรดติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับผมถ้าเกิดว่าหยุดการแจ้งเตือน victory ไม่ได้ <laughs> พี่เขาก็น่าจะเป็นตัวละคร victory อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี้ไปเลยนะครับผมส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับผมของ CEO เนาะก็จะเป็นความสามารถในการป้องกันการเคลื่อนย้ายนะครับผม 65% เนาะไม่ใช่ป้องกันการเคลื่อนย้ายป้องกันการอัญเชิญเคลื่อนย้ายนะครับผม 95% ก็คือป้องกันความสามารถของน้องของตัวเองนั่นแหละการดึงที่ทะลุหมวกทั้งหลายนะครับผม โอเคส่วน costume ของพี่เขานะครับผมก็จะมาในรูปแบบของนักมายากลนะครับผมสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นความสามารถที่อยู่ในตัวละครทดลองนะครับผมก็คือเมื่อเราทำการก่อสร้างมีโอกาส 90% นะครับผมเสกพื้นที่ดวงดาวเนาะหน้าหลัง 1 ช่องนะครับผมพื้นที่ดวงดาวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปตกนะครับผมก็จะอัปเกรดให้กลายเป็น landmark ทันทีนะครับผมถ้าเป็นพื้นที่ว่างเปล่าถ้าเป็นพื้นที่ของเราก็อัปเกรดเหมือนกันถ้าเป็นพื้นที่ของศัตรูนะครับผมก็จะยึดมาเป็นพื้นที่ของเราเนาะถ้าเป็น landmark ของศัตรูนะครับผมก็จะทำการป้ายสีเป็นระยะเวลา2 turn นั่นเอง จบนะครับผมก็เหมือนกับน้องบอสซัมใช่ไหมพื้นที่ของน้องบอสซัมเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยวิธีการหาพี่เขานะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องหาวงแหวนข้างบนหัวพี่เขานะครับผมทั้งหมด5อันเนาะเพื่อเอามาแลกเป็นพี่เขาเลยหรือเปล่านั้นก็อยู่ที่ดวงนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้เนาะเราก็จะได้การ์ด S มานะครับผมเอาการ์ด S สะสม30ใบได้กล่องเลือกมานะครับผมเราก็จะเลือกพี่เขาอย่าไปเลือกตัวอื่นนะครับผมเพราะว่า เลือกพี่เขามันได้ของฟรีนะครับผมได้ของฟรีก็กิจกรรม Early Bird นะครับผมอยู่ถึงวันที่3เนาะอีเวนต์พี่เขาอยู่ถึงวันที่10นะครับผมแต่ Early Bird อยู่ถึงวันที่3รีบทำรีบใช้รีบได้นะครับผมเมื่อปิดพี่เขาเนาะเราสามารถได้ออฟฟิกมานะครับผมออฟฟิกแรกก็จะเป็นออฟป้องกันการสลายการ์ดนางฟ้านะครับผม 90% เนาะออฟฟิกต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการถูกปล่อยออกมาจากฟองสบู่นะครับผม 80% เนาะออฟฟิกต่อไปก็จะเป็นการเนรเทศศัตรูนะครับผมเมื่อศัตรูทำการ warp เกิน2ครั้งภายใน1 turn นะครับผมทั้งหมด1ครั้งเนาะส่วนออฟฟิกสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นออฟฟิกในการป้องกันการขังกรงนะครับผม 50% ยังไม่จบนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีทั้งพี่เขาทั้งน้องเขานะครับผมเราก็จะได้กล่องเลือกออฟฟิกมาอีก1อันนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าใครปิด costume นะครับผมเราก็จะได้รับกล่องเลือกอัญมณี5เหลี่ยมนะครับผมอันแรกเป็นป้องกันการ warp ตอนเริ่ม turn เนาะ 60% นะครับผมไปเจอศัตรูอะไรที่ warp ตอนเริ่ม turn ก็ง่อยนะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการทะลุเต่า double นะครับผม 100% จะได้รับ Marble ของเงินเดือนนะครับผม 100% เนาะ จบนะครับผมต่อไป คืออะไรก็คือทั้งหมดเป็นแถบตรงนี้ต้องอธิบายทั้งหมดเลยนะครับผม ขอหายใจแป๊บ อันต่อไปนะครับผมก็จะเป็น costume ของพี่เขานะครับผมเปิดแพ็ค costume 1,000 เพชรนะครับผมเพื่อหาเข็มเนาะแล้วเอามาอัปเกรดนะครับผมให้กลายเป็น A Max แล้วก็เอามาแลกเป็น S นะครับผมสะสม S ครบ 9 อันนะครับผมเอามาแลกเป็น costume ของพี่เขาได้เลยก็เลือกนะครับผมว่าจะเอามานักมายากลหรือว่า costume เลเซอร์ดั้งเดิมนะครับผมต่อไปก็จะเป็นหากเมื่อเราปิดจี้เขาแล้วไม่ต้องปิดก็ได้เขาแจกมานะครับผมแต่จี้พวกนี้ใช้กับพี่เขาโดยเฉพาะนะครับก็จี้แรกนะครับผมก็จะเป็น จี้ที่ป้องกันการทำลายเมืองป้องกันการป้ายสีนะครับผมอีกทั้งยังป้องกันการอัญเชิญเนาะป้องกันการบัตรเชิญปาร์ตี้นะครับผมกับป้องกันการดึงป้องกันการดูดนะครับจี้ทดลองนะครับผมจี้แรกก็จะเป็นจี้ super shield นะครับผมพร้อมกับมีความสามารถในการติดเอฟเฟกต์ debuff ดอกกุหลาบใส่ศัตรูเมื่อศัตรูตกไปยัง landmark ของเรานะครับผมไม่รู้เอามาให้ใครเอามาให้พี่เขาเหรอใช่เพราะมันเป็น แปลกพี่เขาต้องศัตรูต้องตกเมืองพี่เขาเหรอ จี้ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นจี้หมวกเนาะควบคุมลูกเต๋านะครับผมบวกคู่คี่ 15% นะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการตกเมืองของเรานะครับผมทอยเต๋าต่อ1ครั้งและการทอยครั้งนั้นนะครับผมจะทอยแม่น 100% เนาะแล้วก็มีความสามารถของการปาระเบิดตามใจฉันนะครับผม ก็เอาไปเลือกเล่นกับพี่เขาได้เลยเนาะจบไปสำหรับของแจกนะครับผมต่อไป ก็จะเป็นจำนวนการเล่นนะครับผมถ้าเกิดว่าเล่นพี่เขาก็จะได้แพ็คสุ่มออฟนะครับผม ถ้าเกิดว่าเล่นน้องเขาเยอะๆก็จะได้แพ็คสุ่มออฟน้องเขา ขึ้นอยู่กับว่าเรามีตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะครับผมถามว่าออฟมันโหดไหมก็ไม่ค่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นออฟสุ่มเนาะมันไม่ใช่ออฟ fix นะครับผมก็ข้ามได้ก็ข้ามไปโอเค ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของฟรีที่ใครทุกคนก็รักนะครับผมก็คือการเข้าเกมมันก็จะได้จี้ A สีฟ้าตรงนี้มานะครับผมกับจี้อันนี้นะครับผมที่ลุงยังไม่ได้รับเหรอ พอรับเสร็จแล้วนะครับผมไม่ว่าวิธีไหนก็ตามเนาะเราก็มาเปิดภารกิจตรงนี้ด้วยนะครับผมสีฟ้าที่ลุงรับมาแล้วนะครับก็จะเป็นการแจกแพ็ค จี้ที่ถูกปลุกมาให้ แต่เราจะไม่ได้นะผมเราจะได้แค่ออฟ เขาแจกออฟมาด้วย แต่มันก็ยังดีแหละนะมันมีให้เราลุ้นนะครับผมในทุกๆวันเนาะวันแรกนะครับผมก็ เอ๊ะเดี๋ยว เราต้องมีพี่เขาเหรอ ใช่ ใช่เราต้องมีพี่เขาเราถึงจะทำได้ข้างบนก็เช่นกันใช่ไหม ข้างบนไม่ต้องนี่ ข้างบนเราก็ไปกดรับในกล่องข้อความมานะครับผมลุงไม่อยากเข้ากล่องข้อความลุงเลยอะ มันรกอะแต่ยังไงซะมันก็เหมือนกันนะครับผมก็คือการล็อกอินทุกวันเนาะก็จะได้แพ็คการ์ดกับแพ็คจี้มานะครับผมการ์ดก็จะรวมทุกตัวละครที่มีอยู่ในตอนนี้ที่เป็นตัวละคร S บวกนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าดวงดีก็ได้ตัวละคร EVO ที่เรายังไม่มีไปก็คุ้มแล้วนะครับผมไม่ต้องได้ตัวใหม่หรอกเนาะส่วนอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าโชคดีก็จะได้จี้ที่ถูกปลุกไปเลยนะครับผม ที่ยังไม่มีด้วยลุงก็ไม่มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> น่าจะคุ้มนะเนี่ยเอ้ยลุงทำดีไหมเนี่ยทำแบบใช้เพชรเลยดีไหมดีไหม ไม่ดีนะครับผมเราไปดูสิ่งต่อไปกันดีกว่านะครับผมสิ่งต่อไปก็จะเป็นการเล่นนะครับผมเล่นพี่เขาก็จะได้กล่อง RP มาเนาะ อันนี้ก็จะเป็น map ใหม่ที่เพิ่มคะแนน RP คูณ3นะครับผมก็จะเป็น map หัดเทพก็อย่าลืมไปเล่น map นี้กันก็แล้วกัน ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราปิดพี่เขานะครับผม costume เนาะหรือว่าตัวละครนะครับผมเราก็จะได้รูปลักษณ์อันเนี้ยอยู่ในโหมด ซีซั่นซึ่งตอนนี้มันขึ้นซีซั่นที่2แล้วนะครับผมมีการอัปเดตตัวละครใหม่ๆมากมาย อัปเดตตัวละครใหม่กว่าซีซั่นแรกก็จะเป็นซีซั่น2ก็จากหนูยิ้มก็มาเป็นอะไรเนโนวาอย่างเงี้ยเคียวพัตตาอย่างเงี้ยนะครับผมนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นไปทำไมก็ลุงก็ไม่ได้เล่นเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมแจกของ EVO ด้วย แต่ก็ไม่เล่นอยู่ดีนะครับผม โจ๊ะ ดึงไหนแล้วเนี่ยอยู่นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการทำอะไรเนี่ย อ๋อบัตรโคฟสีทองนะครับผมอยู่ตรงนี้ไง บัตรโคฟสีทองก็จะได้แพ็คสุ่มพี่เขามานะครับผมต่อไป นี่ก็จะเป็นการแจกเพชรนะครับผมแต่มีข้อแม้นะครับผมเราจะได้ 2,000 เพชรหรือว่า200 เพชรก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราแต่การก่อนที่จะได้200 กับ 2,000 นี่ก็ต้องเปิดการแจ้งเตือนแบบ push ก่อนนะครับผมในการตั้งค่าตรงกลางเนาะ2อันนี้นะครับผมกดคำว่า on ปุ๊บ พอกดปุ๊บนะครับผมระบบจะตรวจสอบและส่งเพชรมาให้เรานะครับผมในวันที่ 30 เนาะ ประมาณ 10 โมงเช้าของประเทศไทยก็คือเที่ยงของบ้านเขานะครับผมก็อย่าลืมเปิดกันด้วยกันแล้วกันถ้าเกิดว่าใครอยากได้เพชรฟรีแล้วก็ไม่รำคาญการแจ้งเตือนของเกมนะครับ จบแล้ว โอ้ยจบแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะครบรอบ10 ปีเหรออันนี้มันนานแล้วเนาะนี่มันนานแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวไม่จะต้องอธิบายเพิ่ม เหนื่อย ประมาณนี้นะครับผมถามว่าพี่ซิริอุสโหดไหม ลุงคิดว่าพี่เขาโหดตรงที่ การแจ้งเตือน victory อ่ะไม่สามารถทำอะไรพี่เขาได้ นั่นเลยนะคือความโหดเดียวของพี่เขา ความสามารถในการ ยึดเมืองเนี้ย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอะเนาะถ้าเกิดว่าเราทอยลูกเต๋าเยอะเราก็จะได้เมืองเยอะ แต่การที่เราจะได้เมืองเยอะมันก็ต้อง turn ที่2นู่นอ่ะพี่เขา one turn kill ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วล่ะต้อง turn ที่2เพราะว่า1 turn เราสามารถสร้างดาราจักรได้แค่1อันสร้างสูงสุด2อันก็คือใช้2 turn นะครับผมการที่จะสร้างดาราจักรติดกันมันก็ต้องใช้2 turn นะเนาะ งงไหมเนี่ย ถ้างงก็ลองไปเล่นดูเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าของทุกคนมีความสุขกันและกันสวัสดีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับไปละ จุ๊บจู๊